ให้เลือกทีมหนึ่งชนะ จะเลือกทีมอะไรระหว่างทีมบูมหรือว่าทีมจี
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง ค่ะซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรคุณเจน
วันนี้นะคะเราจะมา Reaction ช่องยูทูบเบอร์หนึ่งนั่นคือช่อง SaveG ซึ่งคลิปที่เราจะมาเรียกก็คือ
เซฟ ซึ่งวัน ภารกิจส่งต่อพลังกลางสยามค่ะ
เย
งั้นเราไป้ดูกันเลยเนาะก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปดูในคลิปก็จะมีบุคคลสำคัญอยู่ <laughs> บุคคลสำคัญอะไรไงวะอ่าใหม่ซึ่งในคลิปอ่ะก็จะมีบุคคลอีกสองคนที่เพิ่มมานั่นก็คือบูมกับต้านั่นเองเย่งั้นเรา
อืม ใช่ ซึ่งเรายังไม่เคยดูคลิปนี้มาก่อน
อ่า
แต่ว่าเราเปิดมาต้นคลิปเขาก็โผล่มาเลยสี่คน เราก็เลยคาดว่ามีสี่คนแน่นอนใช่จ้า
อ่า อ่าโอเคงั้นงั้นเราก็ไปดูกันเลยเนาะไป
ไป
สองหนึ่งสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เซฟจีครับ
นั่นแหละครับผมก็อ่ามาเปิดนอกสถานที่แบบนี้ใส่ face shield แบบนี้นะครับผมเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
ตาไม่ค่อยพูดเลยตาไม่ค่อยพูด
นอกจากเมจิ
นอกจาก มันดูชัดเจนขนาดนี้เหรอ
เอาเหรอ ชัดเลยเหรอ
เราจะมาดูแบบมาดูอะไรชัดเจนขนาดนั้นก็ดูเสื้อสีฟ้านะครับสีฟ้าสีขาว
อ่า วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆนะครับก็วันนี้เราจะมาส่งต่อ
พลัง strong ให้กับทุกคนกันครับผมถ้าใครจำได้เคยดูคลิปซานต้าหรือเปล่าเดี๋ยวให้ต้าขึ้นคลิปให้ตรงนี้ใช่ไหม
พลังสตรอง แจกของไงให้กับ
อ่าลืม
เออ
ยาม
บอกเลยวันนี้เราก็มาอยู่กับต้าบูม
ให้กับแม่บ้าน
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับบูมนะครับผม สวัสดีครับต้าครับผม
เออ
ครับผมก็
ตาง่วงดูออก
สวัสดีครับจีครับอะไรวะชื่ออะไรก็วันนี้นะครับผมเราจะมาแจกนมให้กับคนที่เพิ่งเลิกงานกันโดยเราจะแบ่งเป็นสองทีมงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกาก่อนดีกว่า
อะไรวะ
เนาะโอเคครับผม กติกาต้าทำให้หน่อยโอเคแล้วครับ
เอามึงพูดใหม่เข้าไปดิวะไปตามกติกากันเลยครับ
<laughs>
กติกา โดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีมได้แก่
กูเกลียดเหรอ
ทีม G กับต้าในชื่อทีม
โอ้ยจีตา
จีต้าเบ้าหน้าพระเจ้า
ตา เฮ้ย
โอ้โห
และทีมเซฟกับบูม
เกลียดว่ะ
ในชื่อทีมเซฟบูมไม่มิงนะครับ
เอ
ไม่มิงนะครับ
โดยทั้งสองทีมจะต้องแข่งกันส่งพลังสตรอง
กูเกลียดว่ะ
คน
ให้กับคนในละแวกพื้นที่ที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นคนเลิกงานหรืออาชีพใดๆก็ตามทีมไหนทำผลงานได้พอใจและส่งพลังสตรองได้ถูกใจกรรมการมากที่สุด
ผลงานพอใจคืออะไรอ่ะ
จะเป็นฝ่ายชนะไปซึ่งผู้แพ้จะต้องเต้นติ๊กต็อกหนึ่งเพลงกลางสกายวอล์ก
ตืดตืด
ผลการตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด
กรรมการคือใครกัน
เราทีมเดียวกันครับ
อะไร อะไร กูถามกูแดงจังเลย
<laughs>
อันนี้อันนี้ทีมที่ชนะนะครับก็จะหน้าตาประมาณ
จีตาหน้าพระเจ้าเกลียดอ่ะ
ยังยังยัง
ทีม ทีมที่ชนะ
ชนะเลยแต่แต่
หน้าหน้าตา
ยังยังยัง
ทุกคน
อ๋อหน้าหน้า
ทุกคนก็รู้ครับก็ตัดสินไปเลยครับ
ยังยังยัง
เหมือนที่เหมือนทีมสามีกับ
เกลียดอ่ะ
กับทีมผัวทีมสามีกับทีมภรรยา
และนี่ก็คือกรรมการผู้ตัดสินที่แบบทรง
เออ
สวัสดีครับ
ศักดิ์ของเรานะครับไม่ใช่มือโปร
ไหนไหนกรรมการฮะ
และนี่คือกรรมการของเราในวันนี้นะครับผม
ไหนขอดูกรรมการหน่อย
เออทีละคนนะทีละคนทีละคนโอ้โหทัน
คือใครอ่ะ
เอาไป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 โอเคคุณครีมครับผม
อ่าอาจจะงงว่านะเอ๊ะเป็นไร
ไหนอ่ะ
เป็นไรอ่ะ มึงเป็นไร
อ่า
เออเป็นไรอ่ะ
คุณครีมนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
แนะนำตัวหน่อยครับ
ยคุณเป็นดารอนานแล้ว
สวัสดีค่ะชื่อครีมค่ะ ไอ จี สครีมค่ะ
ไม่ขึ้นให้อ่ะไม่ขึ้นให้อ่ะ
เซฟที่หนึ่งค่ะ
ครับผม
ใคร
ก่อนหน้านี้มันไม่คุยกับผมเลย
<laughs>
คนต่อไปพี่เล็งบุญนาครับผม
ไม่เห็นหน้าฉันเลย
เห็นเห็น ทำเป็นอะไรครับวันนี้
คนถือของค่ะ
เป็นกรรมการ
เอากรรมการค่ะกรรมการ
ก็
ใช่ถ้าถ้าจีกับตาชนะคนสอง
คน เสีย
เซฟชนะค่ะ
เอ้ย
ศูนย์หน่อยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เซฟไปส่งที่บ้าน
เอ้ย
เออใช่เพราะเซฟขับรถไง เซฟขับรถ
โอเครู้แล้วว่าใครชนะน่าจะเป็นเราแล้วแหละ
โอ้เดี๋ยวแข่งขันแล้วก็ต้องคือต้องมาถ่ายวิดีโออย่างนี้ก่อนเหรอ
โอ้โหชีตามอบหน้าพระเจ้าใครคิดใครคิดแฮชแท็กก่อน
โอ้โห กูนึกว่า เออ นี่
เอ้า
อุ้ยแบลแบลจริงแบลจริง
มึงเขาบอกว่าไม่มีอ่ะเขาบอกเขาบอกไม่มีแบลทำไม
แบลโคตร แบลเวอร์ มา ไป let's go
การตัดสินแพ้ชนะมันจะนับกันว่าเราส่งพลังสตรองได้แบบน่าภูมิใจขนาดไหน คือในครั้งเนี้ย
กันนะไปดูกันนะ
ส่งได้น่าภูมิใจขนาดไหน
ในครั้งเนี้ยเราได้เตรียมชีตกันมาแล้วว่าเราจะทำไงให้แบบเราชนะใช่ไหม
เออเออ
ก็คืออะไรนะที่มึงบอก
ใช้ความหล่อเหรอ อะไร
นั่นแหละ
อะไรนะลองอธิบายดิอธิบายให้คนดูฟัง
แต่คือไม่ได้นัดกันมา
นั่นแหละ
นั่นแหละครับผมมันคือแบบคิดของเราใช่
มึงนั่นแหละคืออะไร
ถ่ายรูปใช่ไหมครับถ้าถ่ายรูปต้องมาข้างกันก่อนครับผมโดยการเลือกนมไปหนึ่งขวด คนละขวดเอารสอะไรดีมีกาแฟ
เด็กเขิน เขินไหมวะ
ช็อกโกแลตนมจืด
กูเขินเป็นกู
แล้วก็ช็อกโกแลต เอาจืดเหรอครับเอาครับ เอาช็อกโกแลตเหรอครับ
เขินเอ้ยถ่ายรูปเอ้ยเขิน
อร่อยค่ะ
เพราะอร่อยเพราะเป็นนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แล้วใกล้ๆมา
กล้องใกล้ไปเปล่า
เกลียดอ่ะทำลายน้อ
มึงกล้องใกล้ไปอ่ะเออ
ง
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายมึง
แจกแจกมาเลยแจกมาเลย
มึงดูไม่คิดว่าขาย เออไม่ไม่ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ไม่ฟรีครับแจกฟรีแจก
แจกฟรีแจกฟรีเอารสอะไรดี ช็อกโกแลตเหรอครับแต่ถ้าช็อกโกแลตจะเป็นขายนะ ถ้าแจกจะเป็นแค่หลัง
กูเกลียดอ่ะ กูเกลียดอ่ะ
อ่ะถ้าให้เลือกทีมหนึ่งชนะจะเลือกทีมอะไรระหว่างทีมบูมหรือว่าทีมจี
พี่ตาพี่ตา พี่ตา
ไม่มีในตัวเลือกเลยไม่มีในตัวเลือกเลย
เราเล่นเราเล่นเราแจกเราจะแจกเพิ่มอีก
อ่าไอ้
อ้าวพี่ต้าอยู่ทีมเซฟเหรอ
จะข้ามถนนเหรอครับ
อ้าวมันสลับคู่นี่
ถ้า ถ้าสมมติว่าไม่เขามาแข่งกันไง
เออ
ถ้าสมมติว่าจีอ่ะมาถามพี่จีอ่ะว่า
สี่อ่ะเออ
จีให้เลือกระหว่างจีกับเซฟเลือกอะไรมึงจะตอบว่า
เลิกเลิกเลิกตา เลิกตาเด้
เซฟจีคืออะไร
พี่ดูพี่ดูเป็นโจรไหม ไม่ดูไม่เหมือนโจรเหรอ แม่มาแล้วเหรอโอ้ยโอเคเอาหยิบลงไปส่งเร็วเร็วเร็ว
เอาไปไหนนะ
โอเคขอบคุณครับ
อ๋อแม่มาแล้ว
ฝากแม่
อ้าวรบรบกวนน้องอีกเอ้า แม่มาแล้ว
ฝากน้องเมจิด้วยนะครับขอบคุณนะเลยฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย
พี่ขายโคตรเก่งเลย เฮ้ยผมเราเราเราโคแท้เราไปเจอครับผมเราโคแท้เราไปเจอครับผมเราไปกินนะครับเราไป
เออ เออ
ไม่คือแบบ
เออ
กินนะครับไปกินเราไปกินนะครับเราไปกิน
เออ เออ
มึงก็รู้ว่าแบบเราโตโตมากับคำว่าเมจิ คือเกิดมาก็ร้องเลย
เกิดมาร้องว่าอะไรนะ
เกิดมาก็ร้องเลยเมจิ
อ๋อมี
อ๋อเข้าใจ
เออเศร้า
ขายของเก่งไงเอ้ยแต่ก่อนเมื่อกี้เขาถามว่าจีกับบูมคือเมื่อกี้กำลังงงนิดหน่อยก็คือจีอะถามว่า
อืม
ทีมบูมซึ่งบูมอ่ะอยู่อยู่ทีมเซฟเออแล้วก็มีทีมจีซึ่งไม่มีชื่อต้าอยู่แต่ต้าอยู่ในทีมจีแล้วถามน้องเลือกอะไรน้องเลือกต้าเฮ้ยแต่เป็นกูก็เลือกต้า
เออ เออ โอ้ยพอ
เอ้ย
เป็นกูกูเอาเลยกูเอาหมดกล่อง
เอา เอาหมดทุกทุกรถอะ
ไม่ใช่เอา
ขอบคุณนะคะ
เอาจี
เป็นไงบ้าง
ก็ชิวๆค่ะไม่ไม่เหนื่อย
ชิว
ค่ะ
อันนี้คือเพิ่งเลิกงานใช่ไหมครับ
ๆเขาบอกไปให้กูปล่อยกูไปเลยดิ
ใช่ค่ะมานั่ง
เหนื่อยไหมฮะ
ก็ ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยทำได้
ทำได้
แล้วแล้วน้องๆล่ะคะมาอย่างนี้เหนื่อยไหม
ก็โอ้ยโอ้ยไม่เคยมีใครถามกลับอ่ะ ก็ อยากให้ครับ ถึงทุกคน
ไม่มีใครเคยดับกลับ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมต้องทำตาปิบๆอ่ะ
ทำตาปิบ
ไม่เคยมีใครถามกลับอ่ะ
ว่าว่าเราเหนื่อยไหม มันทัช
เออนิดนึงอ่ะ
ทัชมากๆ
อุ้ยน้ำตาจะไหล
ๆน้ำตาจะไหล
เซนซิทีฟจริงแหละ
แกแจกของก็ต้องนั่งขนาดนี้เลยเหรอดีจังเลยอ่ะ
ไม่เพราะถ้าจียืนอ่ะกล้องมันจะอย่างนี้กล้องมันจะต้องถ่ายอย่างนี้
เหนื่อย
ก็เลยต้องนั่ง
มันก็เหนื่อยเป็นพักๆค่ะ
เหนื่อย
พักอยู่กับโรงแรมเนาะมันก็มีเวลาพักสามสิบปีเหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว
ว่าตอนนี้ต้าง่วงนอนแล้วกูรู้สึกได้
นมหนึ่งขวด
ปากแดงมากเลย
น่าจะพอเป็นพลังเพื่อนๆได้อีกสัก
จริง จริงจัง
ห้านาทีแต่ว่าสักแป๊บหนึ่งก็ยังดี
แต่ก็ซื้อกินอยู่ประจำ
โอ้โหคุณเมจิแล้วเหรอครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ใช่ เพราะ เพราะเวลาพวกเขากินคอนเฟกก็จะซื้อนมจีนนมเมจิ
โอ้ขอบคุณนะครับ
กินคอนเฟก
อร่อยไหมเมจิอร่อย
อาหารเช้าอาหารเช้า
อะไร เกลียด
ขายของเก่งอะขายไปเรื่อย
เราดูขายของ
ขอบคุณกำลังใจนะครับ
ๆค่ะ
โอ้เฮ้ยเรียบร้อย ลูกเขยไทยจริงๆ
อ่ะเนี่ยคนเนี้ยขอขอสักเซฟ
เซฟบูมไม่มี
ตอนนี้เราก็เริ่มภารกิจแล้วนะครับ
บูมขอ
ใช่ครับ
เริ่มจากน้องๆกลุ่มแรกเลยนะครับ ส่งตัวแทนมาเลยครับ
มาสามคนเลยก็ได้ครับเพราะว่า
สามคนเลยสามคน
อันนี้อาจจะเหมือนเตรียมนะครับใช่ครับเราเตรียมครับหลอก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 เราไม่ได้เตรียมบังเอิญเจอพอดีครับ
ใช่ มามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เข้ากล้องได้ไหม
เขินอยู่ดีเขิน
นม
เขินได้หมดแล้วเนี่ย
นะครับก็คือนมนะโปรตีนรสช็อกโกแลตแล้วก็
แล้วก็มีรสสตรอเบอรี่อันนี้เพิ่งเลิกเรียนเหรอครับ ช็อกโกแลต ทำงานเหรอตัว ตัวแค่นี้ทำงานแล้ว อ๋อ
ทำงานกลุ่ม
แล้วตอนนี้มอะไรครับ ก็จะเข้าที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ากระเตด
เดี๋ยวก็เสร็จทั้งคู่ไง
นะว่าไม่เจอ
มีปู่น้องด้วย
ต้องเข้าให้ได้ดิ
ใช่
ขนาดไอ้บูมยังเข้าได้เลย
จริงขนาดเซฟที่มันดูไม่น่าเข้าได้เข้าได้เลย
กูเกลียดอ่ะ
ถูกต้องเราเจอเด็กนักเรียนที่กำลังจะเข้ามหาลัยนะครับก็เราก็เป็นกำลังใจให้เขานะครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าตอนเราสอบอะ
อ่า
เครียดไหม
เครียด
จริงเหรอ
ใช่แต่เราก็ต้องหาหาอะไรดื่มระหว่างอ่านหนังสือหรืออะไรเงี้ยก็คือ
ใช่ ให้แบบ
นี่ขายของขาย
ดื่มนมแล้วก็
ใช่ให้
ของ
มีประโยชน์ไปด้วยใช่
สดชื่นแล้วมันแบบไม่หิวด้วยถ้าหิวอะเราจะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้วเราก็ดื่มเมจิกได้เลย
พวกคนขายของเลย
นี
ซึ่งในส่วนของตัวบูมนะครับก็จะแนะนำเป็นนมรสสตรอเบอรี่นะครับนม
่
เอ้ยแบลไปอีก
เมจิรสสตรอเบอรี่ เพราะว่าเป็นรสที่บูมชอบแล้วก็ หวังว่าถ้าเอามาให้คนอื่นได้ลองก็
เอาไปแจกต่อเอาไปแจก
เซฟนะครับ
ขายของก่อนช่วงขายของ
ก็ผมจะ
ช่วงไทยอิน
ผมชอบ อ่าเมจิก lactose free ครับเพราะมันกินง่ายสบายท้องครับ
อ๋อจ้าจ้า
เพราะเซฟก็ท้องไม่ค่อยดีนะต้องมีตัวช่วยนิดนึงอ่ะก็น้องๆที่เอาไปที่น้องๆที่เจอก็ชอบแบบ
เฮ้ย
lactose free นะ
หนูก็ขำหนูก็
สองพันสามอ่ะ
อันนี้อันนี้ได้
อ่า โอเค อ่ะเราไปต่อกันดีกว่า
ใช่ครับผม
จ้า
เอ้ย
มึงคือเซฟจีไปเยอะมากอ่ะเอ้ยไม่ใช่จีกับต้าเออไปเยอะมากคือแจกไปเยอะมากคือนี่ก็คืออะไร
จีกาตา เขาก็อาจจะแจกเยอะแต่ว่าถ่ายน้อยเปล่า
<laughs> คือนานมากกว่าจะแบบเดินไปแจกหรือเขาตัดไอ้นี่ชุบๆกัน ต้องถามต้าคนตัด
นี่ไง
เฮ้ย
เอาละ
เฮ้ยแต่ว่าเน้นแบบแจกให้คนที่แบบเหนื่อยจริงๆอ่ะ
ผมมาแจก แจกนมครับพี่
เหนื่อยจริงๆ
เออแบบ
พี่ชอบ
แจก
แก๊ปนักเรียนอะไรอย่างงี้นักเรียนที่จะสอบ
รสอะไรครับรส จืดมีรสช็อกโกแลตไม่มีรส lactose free จืด lactose free ช็อกโกแลตแล้วก็รสสตรอเบอรี่
ครับผม
รสช็อกโกแลตนะครับ
เฮ้ยช็อกโกแลต
เป็นไงบ้างครับเป็นไง
ช็อกโกแลต
อ่า
ทั้งวันเลยไหมครับพี่
ทั้งวัน
สิบโมง
สิบโมงถึงเที่ยงคืนนะครับ อันนี้เราก็จะส่งต่อ
ความสตรอง
พลัง ความ strong ให้พี่เขานะครับ ไปเราไปสั่งครับ พี่พี่เขาเหมือน
พี่เขา
เขิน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 อยู่
หรือว่าเขาจะเป็นแมนน้องเขา
น้องครับน้องครับน้องครับ
น้องครับผม
นี่เหมือนน้องครับ
<laughs> มึงน้อง
น้องเหมือนโจรเปล่าวะ
น้องมาแล้ว กินนมไหม
น้อง
น้องไม่กิน
น้องบอกฟ้องแม่ดีกว่า
น้องบอกแม่แม่คุยกับคนแปลกหน้า
แจก
ส่งต่อพลังครับพี่
ใช่ครับผม
ผมมีนมช็อกโกแลตครับแล้วก็นม
เออแต่เน้น
นมจืด
จืดแล้วก็มีรสสตรอเบอรี่
แบบว่าบูม
เออ
บูมเซฟอะเน้นแบบให้คนที่ทำงาน
เออ ใช่
นมจืดนมจืด
อ่าให้พี่เลือกได้มากกว่าหนึ่งอ่ะพี่เลือกอะไร
ห้าเพราะว่าพี่โอ้โหเห็นเสียเหงื่อมา
ผมผมเห็นพี่ยกอยู่
ใช่พี่ต้องเติมพลังหน่อย
เออเอาเอาให้เลือกให้เลือกสองอันครับอันนี้ก็คือต้องยกไปหมดงั้นผม
เอาเอารสอะไรอีก
ใช่ปะ
ช่วย
อ่าส่งต่อความตองไงพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อยากดื่มทุกรสเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยเป้าหมายของเราล็อกเป้าหมาย ป้างงมาทำอะไรลูก
ป้างง
ป้างงมาทำอะไรลูก สบายท้อง
วันนี้วันนี้
วันนี้วันนี้มาทำอะไรกัน
คุณชื่ออะไรนะครับ ชื่อตาครับอ๋อชื่ออะไรครับ อ๋อก็คือตอนนี้อยู่อยู่
อยู่ปอะไรครับ
อนุบาลอะไร
อยู่ปอเลย
ปสาม
วันนี้เราจะมาแจกนมนะครับเป็นน้องต้ากับน้องจีนะครับผม
กินแบบใส่ ไม่กินกินข้างนอกข้างนอก
ไม่มึงต้องหยอกตกแลบลิ้นเดี๋ยวแลบลิ้นเหรอ
คือไม่มีหลอดเหรอเอ้ยหลอดได้ได้เราก็แบบ
อีลิปติกแมสอยู่
ผมไม่ต่อ
โอ้ยคุณนี่ไม่คุยกับใครเลยเหรอฮะ เฮ้ยขวดขวดเหรอ ว้าวกินแล้วไม่ได้อันนี้มันพอไหมครับขวดเดียวพอไหม ไม่พอถือ
อ่า
ถ้าไม่พอยังไม่พอ
เกียงความกันหมด ต้องกินไหมครับทั้งหมด
รสจืดรสจืด กินแล้วถ้าหยิบไม่ได้รสช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตเร็วถืออีกถืออีก
โอ้
โคตรโหดเลยอ่ะ
ย
อันนี้ถ่ายรูปเหรอลูก ถ่ายรูปใช่ไหม กูไม่ไหว
<sighs> ทำไมชีวิต active สุด
กรรมการกรรมการเรา
กรรมการแบกของ
ช่วยช่วยถือของ เอาหมดยัง
ตอนนี้ก็แจกกันเสร็จแล้วนะครับผมทั้งสองทีมนะครับ ก็เป็นไงกันบ้าง
ก็ สำหรับเซฟนะครับก็รู้สึกว่าทุกคนก็
เบียดเสียดกันอยู่ในกล้อง
ดูแต่ละคนแบบทำงาน
เราไป
แบบเขาทำงานกันแบบ
ตั้งแต่เช้า
ป้าสิบสองชั่วโมงต่อวันมี คนมีหลายประเภทอ่ะแต่ก็ทุกอาชีพเหนื่อยหมดเลย
มึงเรื่องเหนื่อยมันมีเรื่องหนึ่งแบบของฝั่งกูอะคือปกติอะเราจะเข้าไปถามเขาใช่ป่ะแบบเออเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างใช่ป่ะแล้วก็เหมือนมันมีคนนึงเว้ยเรากูเข้าไปถามอะแล้วก็แบบเหนื่อยไหมเงี้ยแล้วสักพักก็ถามกลับว่าเราเธอล่ะแล้วแบบเราน้องล่ะเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
รู้สึก เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือปกติเราใช้ชีวิตเราก็ไม่ได้สนใจคนรอบข้างขนาดนี้แต่พอเรามาเห็นว่าแบบแต่ละคนเขาก็มีแบบสิ่งที่เขาเหนื่อยมากกว่าที่เขาจะทำอาชีพของเขาแต่ละอย่าง
ตอนนี้กูสงสารตา
การคือการที่เรามาให้นมเขามันอาจจะไม่ได้อะไรกับเขามากขนาดนั้นหรอกแต่แบบ
ทำไมตาไม่นั่งลง
เราก็ได้รับรู้อะ
มึงเหมือนเราถ่ายเหรอ
ส่งต่อกำลังใจให้เราจริง
เหมือนนั่งจุ่มอะไรกันสักอย่าง
พลังสตรองนะครับให้กับทุกๆคน
ก็ขอให้ทุกคนนะที่ทำงานหนักงานเหนื่อยนะครับก็ขอให้ผ่านไปได้นะไม่ว่าจะมีโควิดหรือมีอะไรก็ตามนะครับขอเพียงแค่เราสู้ต่อไปนะครับสตรองแข็งแกร่งไปด้วยกันนะเหมือนกับนมเมจินะครับที่แข็งแกร่งมายาวนานกว่าหลายปีมากเลยนะกับแบรนด์นี้นะครับผมขายมาตั้งแต่รุ่นลูกผม
เฮ้ยมีลูกแล้วเหรอ
เอาหลุดแล้ว
นี่ก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยกันครับ
มีลูกเหรอ
เราที่เราเอามาแจกกันก็มีหลายรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่รสกาแฟรสช็อกโกแลตไม่ว่าจะเป็นแลคโตสรสจืด
อ่ารสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
อ่ารสกาแฟพูดไปแล้ว
แล้วก็รสสตรอเบอรี่แล้วก็รสจืด
แล้วก็พูดวน
รสจืด
พูดวนจ้ะ
รสช็อกโกแลต
พูดวนจ้ะ
สตรอเบอรี่นะครับ
วนไปจ้า
แล้วก็มีรสอะไรอีกนะ
รสจืด
อ่ะ ในกล้องเด็ก
รสรสกาแฟ
แต่ทุกรสก็คือมี
แล้วก็รสปูนปูน
เออ
ก็มีในเมจิพูดอย่างนี้อะไร
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะไปตัดภาพไปให้กรรมการแล้วก็ให้ดูกันว่ากรรมการจะให้ใครเป็นคนชนะ
กรรมการเอาอะไรตัดสินก็อยากรู้อะในขอดู นานมาก
ถึงเวลาตัดสินทีมที่แพ้
กรรมการเลือกทีมไหนครับเป็นทีมแพ้
จีบูม ไอ้จีตา
ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผมกรรมการครับผม
กรรมการโดนคนทำโทษครับ
กรรมการตอบช้าเกินหมดเวลาห้าวิครับ
เอาทีมต้าจีค่ะ
แม่
แพ้
ตาจี
วัดจากอะไรครับ
ไม่มีว่าจากความเกลียด
วัดจากอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
วัดจากความเกลียดเลย เต้นเลยเหรอ
Bamboले bam bamboले Bum bum bole bum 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 bole.
ครับ
จบแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เหลือเพลงติดลิขสิทธิ์
การ ส่งต่อพลังให้ทุกคนนะครับ
ใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณทาง ซี พี เมจิด้วยนะครับผมที่มองเห็นพลังในตัวพวกเรานะครับผมและตั้งใจเลือกพวกเราเป็นตัว
มันอ่านมันอ่านสคริปต์อยู่
ในฐานะคนรุ่นใหม่นะครับผมในการส่งต่อพลังความ strong และส่งต่อความเข้มแข็งนะครับกับผู้คนมากมายผ่านนมเมจินะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้มแข็งไปไหมเมื่อกี้โทษทีต่อยหัวก็ได้
หนึ่งสองสาม
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับผม
สองสามใช่ครับ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณ
หนึ่งสองสาม
ใช่ครับ
พอแล้ว
ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามคลิปจนมาถึงตอนนี้นะครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
และกด subscribe ให้กับช่อง
อ่า
คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เซฟจีได้เข้ามานิ่งนิ่งนิ่ง
แล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมด้วยนะครับผมว่าจะมีอะไรกับเมจิต่อนะครับผม
คือเหนื่อยแล้วเป็นกูก็เหนื่อย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
มุมเป็นอะไร
มึงคนที่เรา
ลาไปก่อนครับทุกคน
สวัสดีครับ
คือจริงก็กำลังจะพูดอ่ะมึงแล้วแล้วดูคนข้างหลังอ่ะ
เอ้ยเอียงอ่ะโอ้ทุกคนคะทุกคนคะ
โอเค
ค่ะก็หลังจากที่เรานะคะได้ไปแปลภาษารูดแป้นของเซฟจีมาเรา
ภาษาอะไรนะ
รูดรูดแป้นของเซฟจีมาเราก็ได้คำแปลว่า อย่าลืมส่งต่อความ strong ให้คนรอบข้างนะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้คุณเจนบอกความรู้สึกกับคลิปนี้ก่อนนะคะ
ก็รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ตลกเฮฮาปาจิงโกะแล้วก็ให้กำลังใจแก่ทุกคนนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้กูก็อยากอยู่ในคีกูอยากไปเดินสยามในวันนั้นมากเลยทุกคน
แต่ว่าก็คือทำงานนั่นเอง
ใช่มันก็คือโชคชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้เราไม่สามารถเจอกันได้
แต่เจนเคยเห็นหลังๆของเซฟจีนะ
ใช่ฉันเคยเจอเขาแค่แบบแวบๆแบบเขาเดินผ่านฉันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็นแค่
แต่ฉันก็ไม่สามารถทักเขาได้เพราะฉันทำงานอยู่ใช่ฉันขายของ
โอเคส่วนดิฉันนะคะดิฉันรู้สึกว่าประทับใจในซีนที่เซฟจีประทับใจกลับว่ามีคนถามกลับแบบว่าเออเราเหนื่อยไหมคือเราก็ถามเขาก่อนว่าเออพี่เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมแล้วพี่คนนั้นก็ถามกลับมาก็ประทับใจที่แบบเซฟจีก็แบบว่านู่นนี่นั่นนู่นนั่นแต่ก็จริงอะเวลาไปถามแบบว่าแจกนมแจกนมหรือแจกขนมอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเราบางบางทีที่เราถามว่าเขาเหนื่อยไหมเงี้ยมันไม่ค่อยมีใครจะถามกลับมากนักนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็จบคลิปนี้แล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซฟจีอ่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะมีอะไรก็
ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเราได้เลยอยากพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเซฟจีก็มาคุยกับพวกเราได้นะจ๊ะเราเหงามากมายแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา The Moment ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย